9 พิกัดเที่ยวจีนมณฑลกุ้ยโจวในทริปซุปตาเข้ามาไวๆขยับเข้าใกล้กุ้ยหยางไปกับทัวร์อินเลิฟ 1. ปราสาทหินเย่หลางกู่ unseen แลนด์มาร์คใหม่มาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ กับประติมากรรมหินกว่า 300 ชิ้นเหมือนได้หลุดไปอยู่ในยุคชนเผ่าโบราณ 2. หมู่บ้านโบราณชิงเหยียนสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A เก่าแก่กว่า 600 ปี ต้องมาลองขาหมูจ้วงหยวนและมาเดินเล่นช้อปปิ้งชิมอาหารท้องถิ่น 3. น้ำตกหวงกัวสู้ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจีนและใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก มาตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการในยามค่ำคืนที่ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ผ่านเทคโนโลยีสุดทันสมัย 4. อุทยานหุบเขาบ่อน้ำเทวดา Unseen Skywalk จุดชมวิวสุดตื่นเต้นบนสะพานกระจกที่ทอดยาวกว่า 328 เมตร สูงถึง 180 เมตร อีกหนึ่งไฮไลท์คือสไลเดอร์ลงจากเขาวู้อันนี้สนุกมาก 5. หมู่บ้านวูเจียงจ้ายหมู่บ้านโบราณกว่า100 ปีที่ลงทุนพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกว่า100 ล้านหยวน ตื่นตาตื่นใจในยามค่ำคืนกับการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการ ไฮไลท์คือโชว์โดรนแปลอักษรพ่นไฟได้ด้วย มาที่นี่แนะนำเช่าชุดชนเผ่าแต่งหน้าสไตล์โตอินถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ และล่องเรือจีนโบราณชมแสงสีในยามค่ำคืน 6. วัดโบราณเฉียนหมิงหนึ่งในวัดสำคัญระดับชาติของจีนมาขอพรพระสังกัจจายด้วยการลูบท้องขององค์ท่านตามความเชื่อเพื่อเสริมโชคลาภ 7. หอเจียเซี่ยวโหลหอคอยโบราณอายุเก่าแก่กว่า 400 ปี สวยเด่นริมแม่น้ำหนานหมิงเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใจกลางเมืองกุ้ยหยาง 8. ซิตี้มอลล์แห่งเมืองกุ้ยหยางแหล่งช้อปปิ้งที่รวมหลากหลายแบรนด์ดัง และที่สายจุ่มต้องห้ามพลาดก็คือป๊อปมาและ 9 ตลาดชิงหยุนสตรีทฟู้ดกุ้ยหยางสุดคึกคักในยามค่ำคืนมาหาของกินท้องถิ่นแนะนำนี่เลยรั่วกัวหรือหมูกระทะสไตล์จีนอร่อยมาก และทริปนี้เรายังได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตเหล้าที่ดีที่สุดในมณฑลกุ้ยโจว ใครอยากเที่ยวจีนแนะนำให้เที่ยวกับทัวร์เพราะเขาดูแลครบจบตลอดการเดินทาง แถมทริปนี้เรายังได้นั่งเครื่องบินเหมาลำบินตรงสู่เมืองกุ้ยหยางบริการรถบัสอาหารที่พักไกด์ท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดการเดินทาง คิดจะเที่ยวให้คิดถึงทัวร์อินเลิฟ